นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 4 เทพแห่งสงคราม ฮองเต้พี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ยังไม่ทันที่ฮวางซางจะเข้าใจข้อมูลเหล่านั้นเมื่อสักครู่หลิวซินที่วิ่งหนีไปได้ไม่กี่ก้าวก็ปรีเข้ามาอย่างรวดเร็วและรีบประคองฮวางซางที่มีอาการตกตะลึงขึ้นมาก่อนจะถามด้วยความกังวลใจว่า พี่ไม่ได้โดนไอ้นั่นกัดใช่ไหม ไม่ฮวางซางมองไปยังสิ่งที่ไม่ขยับเขยื้อนแล้วแวบหนึ่งหัวที่แตกละเอียดพร้อมกับมันสมองและเลือดสดที่ไหลออกมาแล้วส่ายหน้า ไม่เป็นไรก็ดีแล้วรีบไปกันเถอะซอมบี้พวกนั้นมันต้องมาทางนี้แน่ๆเมื่อรู้ว่าฮวางซางไม่โดนกัดหลิวซินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก หลังจากนั้นก็เตรียมลากฮวางซางวิ่งออกไปด้านนอกในเวลานั้นฮวางซางก็เพิ่งจะค้นพบว่าเดิมทีซอมบี้ที่กลายร่างมาจากผู้ประสบเคราะห์จากอุบัติเหตุรถชนนั้นกำลังกัดทีมแพทย์ที่มาช่วยชีวิตก็หยุดกัดกินทีมแพทย์นั้นทันทีอีกทั้งยังปีนขึ้นมาอย่างโซซัสโซเซก่อนตรงมาทางหน้าพวกเขา ยังมีอาหารตรงหน้าอยู่แท้ๆ กลับเลือกที่จะล่าเหยื่อต่อ เมื่อเห็นภาพนี้ในใจของฮวางซางก็เงียบลงทันใด สิ่งนี้มันเหมือนกับปลาปิรันย่าเลย ถ้าเหยื่อยังถูกทำลายไม่หมดสิ้น ก็จะไม่มีวันเลิกราอย่างนั้นหรอ เดิมทีเขาตั้งใจจะใช้โอกาสเข้าโจมตีซอมบี้ที่กำลังกลืนกินซากศพเหล่านี้ไปทีละตัว แต่เมื่อเห็นภาพนี้ก็คิดได้ว่าความคิดของเขามันง่ายเกินไป โอ้ยพี่ชายสุดที่รักของฉัน จะยืนนิ่งทำซากอะไรอีกแล้วพี่วิ่งเร็ว เมื่อเห็นฮวางซางที่ไม่ขยับวิ่งและยังยืนสังเกตการซอมบี้ที่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆหลิวซินก็ร้อนใจขึ้นมาทันใด นายวิ่งไปเถอะ ฉันจะขออยู่ที่นี่ เมื่อนึกถึงคำพูดของระบบฮวางซางก็ส่ายหน้าในที่สุดหลังจากนั้นก็คุกเข่าลงแล้วหยิบแท่งเหล็กงัดที่ตั้งใจจะนำมาเพื่อใช้งัดซากรถจากอุบัติเหตุรถชนอีกด้านขึ้นมา เหล็กงัดที่มีความยาวเกือบเมตรครึ่งหนึ่งอันมีสองหัว ปลายของมันทั้งแหลมทั้งคมเมื่อนำมาถือในมือจึงรู้สึกได้ถึงน้ำหนักไม่ใช่เบาอย่างน้อยก็หนักประมาณ 2-3 กิโลการจะใช้มันทุบไปยังหัวของซอมบี้ที่เชื่องช้าแบบนี้ก็คงจะไม่เลวเลย โธ่ฮวางซางพี่บ้าไปแล้วเหรอ เมื่อเห็นฮวางซางไม่ขยับตัวหลิวซินก็เกิดความร้อนใจขึ้นมาทันใด ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาทำเป็นวีรบุรุษนะพี่อย่าคิดว่าพี่จัดการซอมบี้จนตายได้ตัวหนึ่งแล้วก็จะสามารถจัดการซอมบี้ทั้งหมดนี้ได้พี่ร่นหาที่ตายแล้วนะ ก็ฉันยังไม่อยากตายไงดังนั้นฉันถึงเลือกจะอยู่ ควางซางส่ายหน้าพร้อมกับมองไปทางซอมบี้ตัวที่โซซัสโซเซเดินเข้ามาเขาผลักสิ่งกีดขวางที่อยู่บนถนนบางส่วนออกและค่อยๆเดินไปหาซอมบี้ก่อนจะหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดเสียงต่ำๆว่า นายไปเถอะ นี่เป็นเรื่องของฉันแค่คนเดียว ในเมื่อระบบบอกว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของวันสิ้นโลกด้วยความกลัวว่าซอมบี้พวกนี้จะปรากฏมากขึ้นในทุกๆที่ดังนั้นแทนที่จะหนี ไม่สู้ ถือโอกาสที่ซอมบี้ยังไม่ได้มีจำนวนเยอะเข้าต่อสู้ไม่ดีกว่าเหรอ โอ้ยควางซางอ่ะฉันเอาด้วย เมื่อได้ยินคำพูดของควางซางหลิวซินก็ด่าขึ้นมาด้วยความโกรธทันทีหลังจากนั้นก็หยิบเหล็กงัดขึ้นมาเช่นกันก่อนจะพูดพร้อมกับกัดฟันกรอดว่า ผมต้องบ้าไปแล้วแน่ๆที่ยอมตายไปพร้อมกับพี่ นี่ถ้าผมต้องตายจริงๆนะเป็นความผิดของพี่แน่นอนเลย นี่ไม่เกี่ยวกับนายนายรีบไป รีบไปซะ เมื่อเห็นหลิวซินที่ถึงแม้จะกลัวแทบตายแต่ก็ยังอยู่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับตัวเองอย่างคาดไม่ถึงในใจของควางซางก็เกิดความรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาทันใดแต่ถึงอย่างนั้นปากของเขาก็ยังคงด่าทอว่า แต่ฝีมือการต่อสู้ของนายมันอ่อนนักอย่ามาเกะกะขวางมือขวางเท้าฉันแต่ผมเป็นผู้ช่วยพี่ยังไงผมก็จะอยู่พี่อย่าบังคับผมซะให้ยากเลย หลิวซินถือว่าเป็นคนมีนิสัยดื้อรั้นคนหนึ่งเขาก็ได้ด่าทอกลับไปเช่นกัน หลังจากนั้นก็ถือเหล็กงัดเอาไว้แน่นพร้อมกับพูดด้วยความกังวลใจว่า จำไว้ให้ดีตีไปที่หัวของมันแล้วอย่าให้มันเข้าใกล้จนเกินไป ระดับความเร็วของซอมบี้ที่อยู่ในหนังมันไม่เร็วนัก พวกเราต้องระวังให้ดีน่าจะรับมือแม่งเอ้ย เสียงของหลิวซินไม่ทันจะขาดคำ ตำแหน่งตรงหน้าสุดเดิมทีมีซอมบี้ที่กำลังเดินโซซัดโซเซอยู่กลับทำท่าเหมือนจระเข้ที่ได้กลิ่นคาวเลือดยังไงอย่างนั้นมันพุ่งมายังด้านหน้าซึ่งความเร็วในครั้งนี้เร็วกว่าครั้งก่อนหน้านั้นหลายเท่าและมันกำลังพุ่งตรงมายังฮวางซางระดับความเร็วของการจู่โจมประเภทนี้กลับไม่เหมือนซอมบี้ทั่วไปที่อยู่ในหนังเลยสักนิด โธ่ไอ้หนังเฮงซวย ไปตายซะ โชคดีที่ถึงแม้ว่าการโจมตีของซอมบี้ตัวนี้จะเร็วก็ตามแต่มันก็ยังไม่เร็วไปกว่าปฏิกิริยาตอบสนองของคนได้ในชั่วพริบตาร่างของซอมบี้ตัวนี้ที่อยู่เบื้องหน้าของควางซางฝ่ายควางซางที่ได้เตรียมความพร้อมไว้ก่อนก็ส่งเสียงตะโกนออกมาด้วยความโกรธหลังจากนั้นเหล็กงัดที่ถือไว้ในมืออย่างแน่นหนาก็ได้ทุบลงไปบนหัวของซอมบี้ตัวนั้นอย่างโหดเหี้ยม แต่ทว่าซอมบี้ตัวนั้นพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วเกินไปและอาจจะเป็นเพราะว่าควางซางเพิ่งใช้เหล็กงัดนั้นเป็นครั้งแรกจึงยังไม่ค่อยชินมือนักในวินาทีที่เหล็กงัดที่เดิมทีพุ่งเป้าไปที่หัวของซอมบี้ตัวนั้นกลับทุบไปบนไหล่ข้างซ้ายของมันแทน ในชั่วพริบตาเดียวเสียงการทุบอันน่าหดหู่ใจก็ดังขึ้น เหล็กงัดที่ฮวางซางแกว่งสุดกำลังกลับกระแทกไปยังไหล่ซ้ายของมันจนเนื้อฉีกขาดหลังจากนั้นก็กวาดทุบไปยังที่หัวของซอมบี้อย่างต่อเนื่อง แต่น่าเสียดายเนื่องจากถูกขวางโดยหัวไหล่ทำให้เหล็กงัดนั้นเอียงขึ้นเล็กน้อยแต่นั่นก็ทำให้ซอมบี้ที่ถูกทุบโซซัดโซเซถอยไปด้านหลัง สุดท้ายเหล็กแท่งนี้ก็ไม่ได้ทุบไปที่หัวซอมบี้ให้แตกละเอียดแต่อย่างใด เมื่อสังเกตใบหน้าของซอมบี้ตัวนั้นก็พบว่าใบหน้าด้านซ้ายของมันฉีกขาดจนเห็นชิ้นเนื้อและเหลือแต่ลูกตาเพียงข้างเดียว การบาดเจ็บแบบนี้ถือว่าเป็นการบาดเจ็บที่รุนแรงมากสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่สำหรับหัวของซอมบี้ตนนี้กลับไม่ได้สะทกสะท้านแต่อย่างใด ดังนั้นซอมบี้ที่มีใบหน้าเพียงซีกเดียวตัวนั้นก็สามารถฟื้นคืนกลับมาเดินโซเซได้อย่างปกติหลังจากนั้นก็อาปากที่ไม่มีเนื้อปกคลุมแล้วพุ่งมาหาฮวางซางอีกครั้ง ตามหลักจิตวิทยาเบื้องต้นเมื่อเอาชนะความกลัวได้แล้วตามหลักจิตวิทยาเบื้องต้นเมื่อเอาชนะความกลัวได้แล้วอีกทั้งควางซางที่เตรียมการไว้ก่อนแล้วจะยอมให้ซอมบี้ตัวนี้เข้ามาใกล้ได้ยังไงล่ะ ในขณะที่ซอมบี้ตัวนี้ได้พุ่งเข้าหาควางซางอีกครั้งเหล็กงัดที่อยู่ในมือของควางซางได้กวัดแกว่งขึ้นมาอีกรอบแต่ครั้งนี้เหล็กงัดของเขาไม่ได้เล็งผิดพลาดแต่อย่างใดอีกทั้งมันยังทุบไปยังบนหัวของซอมบี้เข้าอย่างจัง ในฐานะที่ควางซางเป็นหมอนิติเวชย่อมรู้อยู่แล้วว่ากระดูกนั้นเป็นหนึ่งในส่วนที่แข็งที่สุดในร่างกายมนุษย์ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ใช้เหล็กงัดนี้ทุบไปบนหัวแต่อย่างใดแต่เขากลับใช้เหล็กงัดเสียบไปที่ตำแหน่งหน้าผากของซอมบี้แทน กะโหลกศีรษะนั้นแตกเป็นเสี่ยงๆซอมบี้ตัวนั้นสูญเสียการเคลื่อนไหวนิ่งเฉยราวกับตุ๊กตาร่างกายแข็งทื่อไปทั้งร่างก่อนจะล้มลงบนพื้นอย่างแรง เป็นเวลาเดียวกันกับที่แสงสีฟ้านั้นได้ยิงพุ่งตรงออกจากซากซอมบี้ตัวนั้นแล้วผสานมันเข้าไปในตัวของฮวางซาง ในชั่วพริบตานั้นควางซางสัมผัสได้ถึงพลังอันนุ่มนวลและชุ่มชื่นที่ไหลเวียนเข้ามาภายในร่างกายของเขาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะค่อยๆผสานเป็นหนึ่งเดียวกับเลือดเนื้อเส้นลมปราณและกระดูกของเขา ความรู้สึกนี้มันทั้งสบายและลึกซึ้งมากราวกับมีน้ำสะอาดสะอาดชำระล้างไปบนตัวของควางซางอย่างต่อเนื่อง ทำให้ฮวางซางสัมผัสได้ว่าร่างกายของตัวเองนั้นค่อยๆใสทะลุปุโป่งขึ้นเรื่อยๆบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆในเวลาเดียวกัน กล้ามเนื้อของควางซางดูเหมือนจะเด่นชัดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด เป็นอย่างที่ระบบพูดจริงๆ การสังหารซอมบี้เหล่านี้ทำให้การบำเพ็ญการเข้าฌานวิชาหล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งของควางซางเร่งความเร็วขึ้นอีกทั้งผลลัพธ์นั้นยังออกมาดีมากๆอีกด้วย แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดถึงเรื่องนี้ เพราะในชั่วพริบตาที่ซอมบี้ตัวที่หนึ่งถูกควางซางฆ่าตาย ซอมบี้ตัวที่สองตัวที่สามก็ได้กรูกันเข้ามาทั้งซ้ายและขวา พุ่งเข้ามาหาควางซางทั้งสองด้านพร้อมกัน เหมือนกับหมาป่าที่ดุร้ายกำลังล่าเหยื่อยังไงอย่างนั้น ให้ตายเหอะ เมื่อมองไปยังซอมบี้สองตัวที่พุ่งเข้ามาหมายจะฆ่าทั้งซ้ายและขวา ในใจของควางซางก็กังวลขึ้นมาทันใด ถึงแม้ว่าพลังของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นหลังจากที่ฆ่าซอมบี้ตัวนั้นไปแล้วก็ตาม แต่การที่จะให้เขามาต่อกรกับซอมบี้ทั้งสองตัว ก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากสำหรับเขา แม้ว่าเขาจะมีวิชาหลอมรวมเป็นหนึ่งป้องกันร่างกายเอาไว้ทำให้ไม่ต้องกลัวไวรัสของซอมบี้ในระดับหนึ่งก็ตาม แต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังมีเลือดเนื้อ ถ้าถูกซอมบี้เหล่านั้นกัดอย่างรุนแรง เขาก็ต้องตายเช่นกัน ออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้ แต่สิ่งที่ยังถือว่าเป็นความโชคดีก็คือ ตอนนี้ควางซางไม่ได้อยู่ต่อสู้เพียงแค่คนเดียว เมื่อเห็นซอมบี้ทั้งสองตัวนั้นพุ่งเข้ามาหาพร้อมกัน เงาที่อยู่ข้างกายของควางซางก็พุ่งเข้าไปหาเช่นกัน หลังจากนั้นก็กวัดแกว่งเหล็กงัดที่อยู่ในมือ ทุบเข้าไปบนร่างของซอมบี้ตัวหนึ่ง หลิวซินลงมือเองแล้ว เพียงแต่มันแตกต่างจากความแข็งแกร่งของร่างกายฮวางซางเท่านั้น ร่างกายหลิวซินนั้นค่อนข้างผอมบาง พละกำลังย่อมเทียบไม่ได้กับฮวางซางแต่อย่างใด ดังนั้นเหล็กงัดที่เขาทุบลงไป ถึงแม้ว่าจะดึงซอมบี้ตัวหนึ่งไว้ได้ แต่มันไม่สามารถจะหยุดการคุกคามของซอมบี้ได้อย่างแท้จริง จนกระทั่งซอมบี้ตัวนั้นได้พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วอีกครั้ง เข้ามาพัวพันกับร่างของหลิวซิน ณ ที่ไกลๆ ซอมบี้หลายตัวได้เริ่มพุ่งเข้ามา แม้กระทั่งอีกหลายคนที่โดนมันกัด ก็เริ่มชักกระตุกขึ้นมา แล้วแปรเปลี่ยนเป็นผีดิบ ซอมบี้เหล่านี้มีความสามารถในการแพร่เชื้อจริงๆ ต้องรีบจัดการแล้ว เมื่อเห็นภาพตรงหน้า แววตาของควางซางก็เกิดความสงสัยขึ้นมา ก่อนจะกัดฟันกรอด แล้วกวัดแกว่งแท่งเหล็กที่ใช้งัดอยู่ในมือขึ้นมาอีกครั้ง พลังราวกับสายฟ้าผ่าหมื่นสาย ทุบไปยังซอมบี้ที่อยู่ด้านหน้าของเขาอย่างแรง ทว่ากลับไม่รู้ว่าซอมบี้ตัวนั้นมีสัญชาตญาณการป้องกันตัวเองหลงเหลืออยู่ หรือเป็นเพราะความบังเอิญกันแน่ ซอมบี้ที่พุ่งเข้ามาหาฮวางซางตัวนั้น ในเวลาเดียวกันนี้ได้ยื่นแขนทั้งสองข้างขึ้นมาขัดขวางเบื้องหน้าตัวเอง ไม่ให้เหล็กงัดของควางซางพุ่งเข้าไปหามันได้ แต่ในเวลานี้ควางซางก็ไม่อาจจะเปลี่ยนช่องทางหนีทีไล่ได้ จึงทำได้เพียงกัดฟันใช้เหล็กงัด ทุบลงไปบนซอมบี้อีกครั้งอย่างต่อเนื่อง ต่อมาเหล็กงัดนั้นก็ได้ทุบไปบนแขนทั้งสองข้างของซอมบี้ สิ่งที่ฮวางซางคาดหวังไว้ก็คือเขาจะใช้เหล็กงัดนี้ทุบไปยังแขนทั้งสองข้างของซอมบี้อย่างไม่หยุดยั้ง จนสามารถทุบไปบนตัวของซอมบี้ได้ในที่สุด ถึงแม้ว่าหลังจากที่ถูกแขนทั้งสองข้างขวางเอาไว้จนไม่ได้ทุบไปที่หัวของซอมบี้ก็ตามแต่เขากลับได้ทุบไปที่ใบหน้าของซอมบี้จนเละเทะไปหมดทั้งหน้าและร่นถอยไปด้านหลังอย่างโซซัสโซเซ พลังมันแข็งแกร่งมากจนคาดไม่ถึง ในเวลานี้ฮวางซางเพิ่งจะสัมผัสได้ถึงพลังของตัวเองที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยังสัมผัสได้ถึงความประหลาดใจในเวลาเดียวกันจนไม่กล้าที่จะหยุดลงมือได้ เหล็กงัดที่ใช้ทุบได้เปลี่ยนตำแหน่งไปยังด้านหน้าก่อนจะพุ่งเสียบไปที่ใบหน้าเละๆนั้นของซอมบี้อย่างรุนแรง ในขณะที่ซอมบี้ตัวนี้ยังไม่ได้ฟื้นคืนกลับมา และก็ยังไม่สามารถหลบหลีกได้ หรือมันไม่เคยคิดที่จะหลบหลีกก็ตาม ดังนั้นเหล็กงัดปลายแหลมนี้ก็ได้เสียบเข้าไปอย่างจัง หลังจากนั้นเสียงแตกหักอันน่าหดหู่ใจก็ดังขึ้นปลายแหลมของเหล็กงัดนี้ก็ได้ทะลุกระดูกซอมบี้ไปก่อนที่ซอมบี้ตัวนั้นจะแข็งทื่อและหยุดการเคลื่อนไหว มีเพียงเลือดที่เหม็นคาวได้ไหลออกมาปะปนกับมันสมองเท่านั้นทะลักเข้ามาจากด้านหลังของสมองเข้าไปในปากของมันก่อนที่จะหยดลงบนพื้นดิน เมื่อซอมบี้ตัวนี้ถูกควางซางฆ่าตายแสงสีฟ้าก็ได้ดูดมันเข้ามาผสานกับร่างกายของเขาอีกครั้ง พลังเหนือธรรมชาติก็ได้เข้าสู่ร่างกายไหลเวียนไปตามลมปราณและเลือดเนื้อพร้อมกัน เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายราวกับความรู้สึกที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนั้นได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพียงแค่มันไม่ได้เด่นชัดเหมือนครั้งแรกมากนัก แต่ในเมื่อเป็นเช่นนี้ควางซางก็สัมผัสได้ว่าพลังของตนเองนั้นเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นก็สลัดเหล็กงัดที่อยู่ในมือทิ้งไปก่อนจะพุ่งไปหอบซากศพของซอมบี้ตัวนั้นเหมือนกับหอบกระสอบถุงหนึ่งขึ้นมาแล้วพุ่งไปยังซอมบี้ที่กดทับหลิวซินไว้ตัวนั้นเพียงแต่ถูกไม้งัดของเขาขวางไว้จึงไม่สามารถเข้ากัดหลิวซินได้ ต่อมาเสียงการทุบอย่างน่าหดหู่ใจก็ดังขึ้นซอมบี้ตัวนั้นได้ถูกควางซางที่ใช้ซากศพของซอมบี้อีกตัวทุบลงไปอย่างจัง ยังไม่ทันที่มันจะได้ยืนขึ้นควางซางก็ตามมันไปก่อนที่จะใช้เหล็กอีกอันทุบไปที่หัวของมัน หลังจากได้เสริมความแข็งแกร่งเป็นครั้งที่สองพละกำลังของควางซางก็เพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัวภายใต้การทุบนี้หัวของซอมบี้ตัวนี้ได้เปิดออกราวกับถูกคนใช้ค้อนทุบไปบนแตงโมจนเละยังไงอย่างนั้น เลือดเนื้อและมันสมองและลูกตากระเด็นกระดอนไปทั่วทุกทิศทุกทางสาดกระเซ็นไปเต็มพื้นที่จนกระทั่งหลงเหลือซากบางส่วนของร่างกายไว้ ในเวลานี้ควางซางดูเหมือนว่าได้แปลงร่างเป็นเทพแห่งสงครามไปแล้ว และช่างเป็นเทพที่แข็งแกร่งมากแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งมาก